ค่ะวันนี้นะคะเราก็ทำกระทงกันเสร็จแล้วไปยกขึ้นยกขึ้นเราก็จะไป
สวัสดีจ้า
ทำการทดสอบนะคะ
เดี๋ยวหนูไปเทน้ำก่อน
ไปทำการทดสอบ
นะ เดี๋ยวหนูไปเทน้ำก่อนนะทุกคนไป
อ่ะคนสวยไปเปิดน้ำใส่กระมัง เราจะทำการทดสอบนะคะว่ากระทงของเรา จะลอยหรือจะจม
จะรอดหรือจะไป
เอาน้ำใส่กระมังก่อน เราต้องทำการทดสอบก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปลอยอยู่งานลอยกระทง เย็นนี้นะคะ
เราต้องเอาลึกๆเพราะว่า น้ำมันลึก
เอาเยอะๆเอาเยอะๆ
มานี่
นี่ค่ะเราก็ นี่เป็นกระทงที่เราเตรียมไว้นะคะ ฝีมือเด็กน้อยนะคะสวยได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วนะคะ นี่ค่ะ คนขายหญ้า ตรงไหนพื้นที่ว่างก็ปลูกหญ้าทั้งหมดเลยนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้ต้นมหาเศรษฐี
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคไป ปิดน้ำก่อนค่ะ ไปหยิบกระทงมา ระวังลื่น
อะไรของหนูอ่ะ
นะ เอาหยิบมาทีละอันก่อน
เอาอะไรของหนูอันนี้
อันไหนก่อนก็ได้ค่ะ เราต้องทำการทดสอบก่อนนะคะก่อนที่
อันนี้หนูเอาของแม่
เราต้องทำการทดสอบก่อน
<laughs> มาดูว่าของแม่
อ้าวค่อยๆปล่อยค่ะค่อยๆปล่อยนะอ้าวลอยไหม ผ่านลอยอ้าวอันนี้คือของคุณแม่นะคะ
ของแม่ ของแม่เลยเอาไว้ไหนดีตรงนี้เหรอ
ไม่จมผ่านตั้งไว้ก่อนโอเค
ต่อไปเรื่องของหนู หนูก็ของหนูไว้เลยอะ แม่หนูกลัวของหนูไม่เลยอะ
หนูเอาดอกไม้ใส่เยอะเกินนี่ค่ะ
เอา
ลองดูสิ ลองดูลองดู
หนูกลัวขายนั่นเดี๋ยวไปเอาตรงนี้ออกไม่สวย
เอาออกทำไมพอแล้วลูกสวยแล้วโอเค ลอยเลยมันจะจมหรือเปล่าอ้าวลอย
โอ้ยค่ะ
เย้ลอยเหมือนกันไม่จมผ่าน
เย้ เอา แม่เอาใส่สองอันนะ
ไม่ได้มันจะทับกันน่ะกระมังมันเล็ก
ไม่ทับ
กระมังมันเล็ก
เออเนาะ
ไปพอแล้วพอแล้ว
ไปลอยในโอ่ง
ไม่ต้อง
ในโอ่งมันไม่ในโอ่งมันลึก
ไม่พอแล้วเราแค่ทดสอบเดี๋ยวตอนเย็นเรา